คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะกับครอบครัวสุขสันต์ครอบครัวนี้นะคะสำหรับก่อนหน้านี้นะคะเราได้เห็นภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพครอบครัวสุดอบอุ่นนะคะของคุณแทคภรัณยูคือไม่ค่อยมีใครได้เห็นช็อตนี้นะคะ
อืม ค่ะ ใช่ เออจริง
ก็ทำเอาหลายคนตีความกันไปนะคะว่าบ้านนี้เขากลับมาสานสัมพันธ์กันอีกครั้งค่ะล่าสุดนะคะบันเทิงไทยรัฐของเราได้เจอสาวเบลอดิรานะคะก็คือคนนี้ค่ะคุณผู้ชม
อา ค่ะอืม
ภรรยาสาวของคุณแทคนะคะเจ้าตัวก็ขอประกาศผ่านสื่ออีกครั้งว่าที่ผ่านมาพี่หนูไม่เคยเลิกกันนะคะ
ว่า อืม เออ
เรื่องทะเลาะกันก็มีบ้างตามประสาลิ้นกับฟันค่ะส่วนที่ไม่ค่อยได้เห็นภาพครอบครัวนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เธอไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะ
อืม
รวมไปถึงรู้สึกน้อยที่คนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องรูปร่างเธอนี่แหละก่อนจะย้ำว่าตอนนี้นะคะครอบครัวแฮปปี้ดีพร้อมยกตำแหน่งสามีดีเด่นให้คุณแทคไปเลยค่ะ
อ้าว โอ้
เราไม่เคยเลิกกันเลย
ข่าวผิดใช่ไหม อืม
แต่ก็คือด้วยความที่พี่แทคเขาเป็นคน character กวนๆเนี่ยค่ะเวลาตอบนักข่าวหรืออะไรมันอาจจะแบบบางคนเขาก็ตีความกันไปที่จริงลิ้นกับฟันมันก็มีบ้างครอบครัวเนาะแต่ว่าแบบเอาจริงๆเราตั้งแต่คบกันมาเนี่ย
เออ อืม
ไม่เคยสักครั้งที่จะแบบเลิกหรืออะไรกันเนี่ยไม่เคยพูดถึงคำนั้นเลยอะค่ะที่จริงมันดีมาตลอดอยู่แล้วค่ะแต่ว่าแค่คนข้างนอกไม่เคยรู้มาก่อนแค่นั้นเองแต่ว่าอย่างบางทีพี่แทคเขาก็ไม่ได้แบบ
อืม เออ อืม
ไม่ได้ลงในมุมครอบครัวเขาก็จะลงในเวของผลงานอะไรอย่างนี้มากกว่า
อืม อืมเข้าใจผิดไปใหญ่โตแล้วอะไร
มีค่ะแต่ก็แบบคือด้วยความที่ตัวเบลเองอะเบลก็ไม่มั่นใจว่าแบบ
อืม
เฮ้ยเพิ่งคลอด
อืม
อ้วนก็อ้วนแล้วบางคนก็มาบูลลี่ว่าแบบเฮ้ยทำไมเมียแทคภรัณยูแบบหน้าตาน่าเกลียดอะไรเงี้ย
เออ เออเออ
เราก็แบบเฮ้ยเราน่าเกลียดขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมอืม
เราก็รู้สึกว่าแบบ งั้นเธอไม่ต้องลงรูปเราหรอกก็เดี๋ยว
อ๋อ
เราก็เลยรู้สึกแบบ ทำไมต้องคาดหวังว่าการเป็นภรรยาแทคจะต้องแบบ
อ่า
โอ้โหต้องสวยเบอร์ไหนอะไรเงี้ย
ความเป็นสามีนี่100คะแนนนี่ให้กี่คะแนนดีครับพี่เบล
อ่ะ150แล้วกัน
เกินเหรอ
ได้อยู่
แหมได้ฟังแบบนี้ดีใจแทนคุณแทคนะคะเพื่อนดิฉันจังเลยอ่ะภรรยาชม
ใช่ เออแต่เอาจริงๆพี่แจ๊คเราไม่ค่อยเห็น moment แบบนี้เนาะของคู่นี้เท่าไหร่ดูแบบนี้แล้วจริงๆคือเขาเป็นคู่ที่น่ารักและเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากนะว่าคุณผู้ชม
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ